เชื่อได้ว่าทุกคนชอบแน่ๆฮะ
คิดว่าเราก็ตั้งใจทำผลงานออกมาได้ดีมากๆอยู่แล้ว สวัสดีค่ะพี่ๆ สวัสดีนะคะทุกๆคน อายะเองนะคะสำหรับเรื่องนี้อายะก็รับบทเป็นข้าวเปลือกค่ะในเรื่องเปลือกปรารถนาค่ะ ซึ่งข้าวเปลือกเนี่ยคุณยายได้ฝากสมบัติเป็นจดหมายจดหมายฉบับหนึ่งเอาไว้ค่ะ ข้าวเปลือกก็ได้ทำการเข้าไปในคฤหาสน์หลังหนึ่ง แล้วก็ได้เจอกับคุณชายนะคะ ซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวที่ทำให้ข้าวเปลือกกับคุณชายได้มารักกันค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ชื่อเจฟครับ รับบทเป็นคุณชายในเรื่องเปลือกปรารถนาครับ
น้ำหอมกลิ่นลาเวนเดอร์
คุณชายใช่ไหมครับ วิธีออกเสียงที่ถูกต้องนะครับ ต้องให้ฟันติดกัน ใช้ลิ้นกระดกเล็กน้อย เป็น shine
คุณชาย
อืม no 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 shine ก็เรื่องนี้ก็ไม่ยากฮะ คือผมผมเล่นดีมาก แล้วก็มีแต่คนชมผมทั้งนั้นเลยฮะ เชื่อได้ว่าทุกคนชอบแน่ๆฮะ
สวัสดีค่ะฮันนี่นะคะ รับบทเป็นเพชรแท้ในเรื่องเปลือกปรารถนาค่ะ อีนางชั้นต่ำอ๋ออีนางชั้นจี คือความจริงแล้วฮันนี่ก็ได้เล่นเป็นตัวร้ายนะคะ ในเรื่องนี้ก็จะมีการรังแกน้องข้าวเปลือกบ้างค่ะ
สำหรับบทนี้เนี่ยอายะเองก็รู้สึกว่าไม่น่าจะมีใครที่จะทำได้แล้วนอกจากอายะเองอะค่ะ คิดว่าเราก็ตั้งใจทำผลงานออกมาได้ดีมากๆอยู่แล้วจากฝีมือการแสดงของเราค่ะ เลยคิดว่าไม่ได้ยากอะไรมากขนาดนั้นค่ะ
นางเอกเบอร์หนึ่งเหรอครับ ก็น่ารักฮะ น่ารัก แล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลย แล้วก็เสียงเสียงร้องก็ก็ดีฮะ ดีเหมาะสมกับผมมากๆ
ตัวเพชรแท้เองอาจจะด้วยความรูปลักษณ์เรามันดูมีความเพชรแท้ตามชื่อ
ฮันนี่อะฮะ ฮันนี่ก็ผมว่ายังต้องไปอีกเยอะฮะ ความรู้สึกแบบแบบไม่อยากจะคอมเมนต์เยอะนะฮะ แต่คือน้องเขาต้องไปไปโรงเรียน acting จริงฮะ
ความจริงแล้วพี่อายะเป็นคนน่ารักมากเลยนะคะ เขาคอยช่วยเหลือคอยแบบว่า support เรา
จริงๆเราเห็นตั้งแต่น้องยัง ตัวเล็กๆแล้วก็ยังไม่ได้มีฐานแฟนคลับเยอะมากขนาดนั้น
พี่คะมุมนี้หนูต้องตบยังไงกลัวโดนหน้าพี่เขามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมกลัวเขาจะตบคืนเราไหม
เอ่อก็
พี่ชูดเหรอคะ พี่ชูดเป็นคนที่ใจดีมากๆเลยค่ะ ใจดีกับอายะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนทีมงานทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ตั้งใจทำผลงานละครเรื่องนี้ออกมาให้ดีมากๆเลยค่ะ
อืมเออจริงๆอ่ะค่อนข้างสนิทกับร่างกายครับ brief นิดเดียวก็สามารถทำได้เลย ใช้เวลาแค่สอง take เองนะฮะใช่ไหมฮะใช่ฮะสอง take เองฮะ
ค่ะก็ฝากแฟนๆทางบ้านด้วยนะคะ ให้ไปติดตามละครเรื่องเปลือกปรารถนากันเยอะๆนะคะ
หลังจากเรื่องนี้ปล่อยไปนะฮะเจฟก็หวังว่าวงการจะมาเข้าผมนะฮะก็ เข้าได้เลยนะฮะ
อ่าวันนี้ก็ขอบคุณอายะนะครับที่มาสัมภาษณ์วันนี้โอเคกล้องคัดครับผม
ค่ะ <coughs> อันนี้มีอีกกี่รายการคะเนี่ย ตอนนี้เลทยังคะ มันเลทไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ นี่ทำงานมาตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วนะคะ
เมื่อกี้ตัดออกได้ไหมคะแบบหนูพูดพูดถึงพี่อายะแบบกลัวหลังบ้านเขาจะว่าเอาฮะอ่าที่หนูบอกว่าเขาแบบจะตบกลับอะไรเงี้ยค่ะรบกวนตัดออกให้หน่อยนะคะ
ฉลองให้กับทุกเรื่องน้ำเน่าของชีวิต คุณชาย ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์